ป๊าด ยังคือกลางมุ้งตอนนี้ นี่ อย่าบอกนะว่าสิเปลี่ยนบรรยากาศมา featuring ยามเว็นน่ะนะ
แน่นอน นี่มึงเบิ่งซะก่อน มุงซากุระ ตามใจเมียสุดที่รัก <laughs> แต่อันที่จริงนะกูอยากได้มุงหัวมาเว้ย เพราะว่ามันจะได้คึกเป็นมากคือยังกูเนี่ย
โอ้ย ตอนนี้เฮ็ดคึกเป็นมากแต่พออยู่ต่อหน้าเมียแล้ว หงอยังแมว
อารมณ์เสียเอาความจริงมาบอกหาสิแตกนี่หยัง
แล้ว น้องมุกไปใส่แล้ว
จักบ่โหสงสัยอยู่ข้างล่างเลยล่ะ
อาจารย์ไปหาน้องมุกกันเด้อ
เดี๋ยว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 ผาเดี๋ยวผมไป
เนี่ย
ไอ้ถามมึงจะน้อยเถอะ คันมึงมีเมียเนี่ย มึงสิมีวิธีเฮ็ดให้เมียย่านได้จังไดวะ
มีอ้ายเว้นอยากเลย อ้ายก็ ยอมให้เมียอ้ายซ้อมจนตาย แล้วพออ้ายตายแล้ว อ้ายก็กลับมาหลอกเมียอ้าย รับรองเมียอ้ายเนี่ย ย่านแท้ๆเลย
โอ้ เข้าท่าตัวนี่ คนสลาดอย่างกูก็คิดบ่ได้วะ
อยู่นี่เอง อ้ายย่างหาทัวเลย
เอาไอ้ผา มาแต่ตอนไหนนี่
มึงมาวังหันนี่แหละ พอดี คิดถึงน้องมุกหลาย ก็เลยมาหานะ
ปากหวานเนาะไอ้ผานี่
หูแดงไหนว่าหวาน ลองซิมมึงละบ่
บ้าไผสิไปชิมล่ะ ละมานี่มีธุระอิหยัง
พอดีว่ามื้ออื่นอ้ายว่างนะ ก็เลยอยากชวนน้องมุกไปเที่ยว ไปเที่ยวน้ำอ้ายบ่
ไปก็ได้
น่าฮักที่สุดเลย น้องมุกของอ้าย
เอ้ยฝน
อืม
ให้ถามอีหยังแหน่ได้บ่
ได้ได้ถามอีหยัง บักหัวล้านมันไปจ่อเบิ่งตัวอาบน้ำอีกติ
บ่แม่น
บ่
อัน มื้ออื่นมุกสิไปเที่ยวกับไอ้ผาสองต่อสองอะ แล้วมุกย้านว่าอัน
ย่านหยังย่านบักพานฟิชเจอริงตัวติ
เออเฮ็ดจั่งใดเอ่ยฝน
กะบ่ยาก มีสามข้อจำให้ขึ้นใจเลย
อิหยังอะ
ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่าให้มันจูบปากตัว เพราะว่าปากเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับกลีบกุหลาบมันสิซ้ำง่าย
อ๋อ
ข้อที่สองตัวอย่าให้มันจับหน้าอกตัว เพราะว่าหน้าอกเปรียบเสมือนแก้วเด้อมันจะแตกง่าย ส่วนข้อสุดท้ายจำให้ขึ้นใจเลย อย่าให้มันจับน้องสาวโต น้องสาวโตเนี่ยเปรียบเสมือนเตาอบร้อนๆพร้อมที่สิปะทุเฮ็ดงานได้ตลอดเวลา อย่าลืมเด้อสามข้อจำให้ขึ้นใจเลย
โอเคเออฝน มุกสิท่องให้ขึ้นใจเลย
อืม
หืม พุงคืองามเลยผา หืมมีกลิ่นพร้อม หอมหอม มุกมาแข้ง
<laughs> อ้าย ฮู้ใจน้องมุกแบบนี้ น้องมุก ต้องมีรางวัลให้อ้ายเด้
หืม ปากมุกเนี่ย มันบอบบาง คือจังกีบกุหลาบนี่ บอบช้ำง่าย
สัน
มองนี่ก็บ่ได้ เพราะหน้าอกมุกเนี่ย มันเปราะบาง แตกง่ายคือจั่งแก้วน้ำนี่
เฮ้ย แบบ
มองนี้แฮงบ่ได้เลย เพราะว่ามองนั้นข้างนอกเนี่ย มันคือจั่งเตาอบ มันพร้อมที่จะทุกอย่างสุกได้ภายในพริบตา
คันซั้น ก็ดีเลย น้องมุก มีเตาอบ อ้ายมีไส้กรอก อ้ายสิได้เอาไส้กรอกเข้าไปอบในเตาอบน้องอะ
ที่เคยท่องจำ ตอนนี้ท่องคำว่าฮักฮักจนล้นใจ
หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา
อยากมีสุขภาพดวงตาที่ดีขึ้น
อีลูทีน ลูทีนเกรดพรีเมียมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ช่วยคุณได้
โปรโมชั่นพิเศษ ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ